อย่าโทษฉันเลย เราห่างไกลกันขึ้นทุกวัน ถ้าฝืนกันต่อไปก็ไม่มีความหมาย
ใช่สิ คุณยุ่งขึ้นทุกวัน ยุ่งมากจนกระทั่งต้องนอนค้างที่บริษัทเลยทีเดียว
ฉันยุ่งเพราะต้องทำให้บริษัทเติบโต แต่คุณอยู่ว่างๆไม่ทำอะไร ดีแต่ไปตั้งร้านเน่าๆอยู่ใต้สะพาน หลอกเงินคนแก่
เรื่องบริษัทคุณก็ไม่ให้ผมยุ่ง ถ้าผมไม่ไปตั้งร้าน ก็จะยิ่งไม่มีอะไรทำไปอีก
รู้ไหมคนอื่นนินทาฉันว่าไง บอกว่าฉันมีสามียานทิพย์
ใช่ พูดแบบนี้เป็นผมที่ทำให้คุณขายหน้า วางใจเถอะ ต่อไปจะไม่มีใครนินทาคุณอีกแล้ว
เรื่องอดีตฉันไม่อยากพูดแล้ว บัตรนี้มีเงินอยู่5 ล้านบาท รับไว้ทำธุรกิจที่มีอนาคต อย่าไปตั้งร้านเน่าๆเพื่อหลอกลวงใครอีกเลย ไม่งั้น คุณก็เป็นแค่คนไร้ค่า
ที่แท้ในสายตาเธอ ฉันเป็นแค่คนไร้ค่างั้นสิ การดาที่เป็นภรรยา รับช่วงต่อธุรกิจของตระกูล ยุ่งขึ้นทุกวัน
คุณก้องภพเงินลงทุน500 ล้านบาทโอนเข้าตระกูลเลิศทรัพย์แล้ว มีอะไรจะสั่งเพิ่มไหมครับ
ทำได้ไม่เร็ว เป็นไง สุขสันต์วันครบรอบ
วันนี้ยุ่งไม่กลับนะ
ตลอด3 ปี ฉันคอยปกป้องดูแลตระกูลเลิศทรัพย์ตลอดเวลา แต่ตระกูลเลิศทรัพย์กลับ แม่ ทำอะไรกันนะ
อ๋อ ก้องภพป้ายวิญญาณเนี่ยวางไว้ในบ้านทุกวันมันอัปมงคลนะ
อาจารย์ ไม่มีฉันตระกูลเลิศทรัพย์ก็ไม่มีวันนี้หรอก
แล้วก็ รถคันนี้คุณเอาไปใช้เถอะเป็นผู้ชายไม่มีรถไม่ได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องแล้วจะเอาอะไรกินล่ะจะอาศัยแค่ร้านเน่าๆไว้หลอกคนอื่นเหรอ
เราหย่ากันแล้ว เรื่องของผมประธานการดาไม่ต้องกังวลหรอก
การดา ยินดีด้วยนะ ในที่สุดก็เป็นอิสระแล้ว อ้าว นี่ไม่ใช่ก้องภพพ่อหมอยานทิพย์เกาะเมียผู้โด่งดังของเมืองเหมันหรอกเหรอเนี่ย พ่อหมอก้องภพทำนายอนาคตดูตัวเองหน่อยไหม
<sighs> อนาคตผมไม่ต้องทำนายหรอก แน่นอนว่าสดใส แต่ผมทำนายให้คุณฟรีๆสักครั้งก็ได้ หน้าผากคุณหมองคล้ำ ไม่เกิน3 วันต้องมีเคราะห์ถึงขั้นเลือดตกยางออก
กล้าแช่งฉันเหรอ
เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่
คิดจะหนีเหรอ
พวกนายจะทำอะไร
คุณชายพาคินเป็นคนที่แกแช่งได้ตามใจหรือไง
ฉันทนแกมานานแล้วถ้าไม่ใช่เพราะมีคุณการดาคอยปกป้องแกถูกไล่ออกจากบ้านไปนานแล้วเป็นแค่คนไร้ค่าแม้แต่หมาก็สู้ไม่ได้แล้วคิดว่าพวกเราจะทำอะไรอะฮะ
หยุดนะ ปล่อยเขาไป
ได้ เห็นแก่หน้าคุณ ผมจะปล่อยเขาไปสักครั้ง ครั้งหน้าถ้าให้ฉันเจอแกอีกอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ
ก้องภพขอบคุณคุณชายพาคินสิ
ขอบคุณอะไรอ่ะขอบคุณที่เป็นชู้กับเมียผมเหรอ
นี่คุณ
ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้ฉันตามจีบการดาถ้าแกไม่โผล่มาเมื่อ3 ปีก่อน การดาคงเป็นของฉันไปนานแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปการดากับแกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วใส่หัวของแกไปให้ไกลเลยไป
งั้นขอให้มีความสุข
เดินดีๆนะไอ้ผัวเก่า นี่หยุด เฮ้ยหยุดหยุดทำไมไม่หยุดหยุดสิหยุด
คุณเพิ่งหย่าเหรอ
อ๋อ เอ๊ะ
พวกเรามาแต่งงานค่ะ
เลือกใครก็ไม่รู้มาแต่งด้วยเหรอ คุณครับ คุณจำผิดคนหรือเปล่า
ไม่ผิดแล้วค่ะ เร็ว เอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านมา
พวกคุณจะแต่งงานจริงเหรอ
ผม
เอ๊ะ ยังต้องคิดอะไรอีก เป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย เธอไปหาผู้ชายมาสวมเขาคุณนะ คุณยอมได้ยังไง
การดา ในเมื่อคุณไม่เห็นค่าผม ผมก็ทิ้งคุณเหมือนขยะได้เหมือนกัน การแต่งงานนี้ ผมตกลงครับ
เธอคือใครกัน
คุณไม่รู้จักเหรอ คุณหนูสามตระกูลสุภกรสุพนิดาไงตอนนี้เป็นประธานบริหารกลุ่มบริษัทสุภกรกรุ๊ป
เธอเองเหรอสุพนิดา แล้วลากก้องภพเข้าไปทำไม
จะทำอะไรได้คิดว่าจะไปแต่งงานเหรอ
คุณหนูสามตระกูลสุภกร สาวงามเมืองเหมัน หนึ่งในประธานบริหารตระกูลใหญ่ทั้งห้าจะแต่งงานกับผู้ชายที่ฉันเขี่ยทิ้งได้ยังไง หรือว่าก่อนนี้ที่ก้องภพตั้งร้านเคยหลอกคุณหนูคนนี้มาก่อน
คุณหย่ากับเขาแล้วจะไปสนใจเขาทำไม
ก็จริง ต่อไปเรื่องของเขาก็ไม่เกี่ยวกับฉันแล้ว
อะ ถือไว้ดีๆ นับจากนี้เป็นต้นไป คุณเป็นสามีของฉันแล้วนะ ต่อไปต้องทำตัวดีๆ อย่าไปหว่านเสน่ห์ให้กับผู้หญิงอื่นอีกอะ
อ๋อ คุณหนูสามตระกูลสุภกรเหรอ ใครจะไปคิด ว่าภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ผมจะได้ผ่านประสบการณ์ทั้งหย่าและแต่งงานสองเรื่องใหญ่ในชีวิต
ไปเถอะ พวกเขาคงจะยังรอพวกเราอยู่แน่ ไป
อย่างที่คิดต้องเป็นผู้ชายหน้าตาดีเท่านั้นถึงจะเกาะผู้หญิงกินได้
พี่ภรรยาเก่าคะ สามีเก่าพี่ ตอนนี้เป็นสามีฉันแล้ว ขอพี่จำไว้ประโยคนึง หย่ากันแล้วก็อย่ามารังควานสามีฉันอีกนะ
ก้องภพ ไม่น่าคุณถึงได้ยอมหย่ากับฉันง่ายขนาดนั้น ที่แท้เธอมารอตรงนี้นานแล้ว
เขาเองก็มารอคุณนานแล้วเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
พวกเราไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันตรงไหนคุณทำได้คนเดียวแต่ผมทำไม่ได้เหรอ
คุณสุพนิดา คุณโดนเจ้าหนี้หลอกแล้วเขาก็เป็นแค่หมอเดาเป็นคนที่พูดจาหลอกลวงคนเฒ่าคนแก่ไปวันๆคุณรู้เหรอ
ฉันรู้ค่ะ
แต่เขาเป็นคนไร้ค่าไม่มีอะไรดีได้แต่กอบผู้หญิงกินไปวันๆนะครับ
ฉันเต็มใจ
บนโลกนี้มีเรื่องบ้าบอแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ที่รักคะกลับบ้านเถอะเดี๋ยวฉันทำอะไรให้กินนะ
กลับ
อ๋อ จริงสิ อะ ให้คุณขับ ต่อไปรถของฉันคุณขับเต็มที่เลย
สุพนิดา เธอจะต้องเสียใจกับการตัดสินใจ ในวันนี้แน่
คุณสุภนิดา ถึงแม้จะไม่รู้ว่าคุณมีจุดประสงค์อะไร แต่ละคร ผมแสดงกับคุณจบแล้ว
คุณรู้ด้วยเหรอ
คนโง่ยังรู้เลยว่าแสดงอยู่ แต่ยังไงก็ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณจะไปไหนอะ
ผมจะไปไหน เรื่องนี้เหมือนจะไม่เกี่ยวกับคุณนะ
เกี่ยวสิ คุณเป็นสามีฉันนะอีกอย่างคุณหล่อขนาดนี้ถ้าหากถูกผู้หญิงเจ้าเล่ห์หลอกลวงไปฉันก็เสียเปรียบแย่เลย
ผมจำเป็นต้องกลับไปเอาของของผมคืน
กลับไปเหรอ หมายถึงกลับบ้านภรรยาเก่าคุณเหรอ งั้นดีเลยงั้นฉันไปด้วย ถ้าหากแม่ยายเก่ากลั่นแกล้งคุณขึ้นมา ฉันจะได้ช่วยอัดเธอให้ติดกำแพง ให้แม่ยายเก่าคุณฝังกับกำแพงไปเลยทำได้แค่ถลึงตามอง ไปเถอะ ให้นั่ง ทำผมหล่อๆให้เขาเลยค่ะทรงไหนเล่นใหญ่สุดเอาทรงนั้นเลย
เฮ้ยไม่รู้ว่าการดากับไอ้สวะนั่นจะหย่ากันจริงหรือเปล่า
แม่วางใจเถอะครับครั้งนี้พี่การดาเขาเอาจริงต้องหย่าแน่
ฮะ ก็ไม่แน่หรอกไอ้สวะนั่นเกาะเมียกินจนเคยตัวออกจากตระกูลเลิศทรัพย์ไปแล้วจะอยู่ได้ด้วยร้านเน่าๆที่เอาไว้หลอกคนได้เหรอ
จะกล้าไม่หย่าเหรอผมบอกคุณชายพาคินไปแล้วถ้าเขากล้าเล่นตุกติกคุณชายพาคินหักขาเขาแน่
ทำดีมากทีนี้แม่ก็วางใจแล้วรอให้ไอ้สวะนั่นออกไปจากตระกูลเลิศทรัพย์เราแม่จะให้คุณชายพาคินมาสู่ขอ
ใช่ครับอย่างพี่ผมมีแค่คุณชายพาคินที่เป็นคุณชายผู้ร่ำรวยเท่านั้นถึงจะคู่ควรก้องภพเป็นใครกันก็แค่สวะไม่มีดีสักอย่างเฮ้อ แม่
หืม
พี่ส่งข่าวมาหย่าแล้ว
จริงเหรอ
ดูสิใบหย่าก็ส่งมาแล้วจริงแท้แน่นอน
ไอ้ยา เยี่ยมเลยในที่สุดไอ้สวะนี่ก็ออกไปจากตระกูลเลิศทรัพย์ได้สักที <laughs> โถ่เอ้ย
คุณนาย คุณชายคะ คุณผู้ชายกลับมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชายอะไรเขาน่ะหย่ากับการดาไปแล้วต่อไปไม่ใช่เขยตระกูลเลิศทรัพย์อีก
ไปครับแม่เราไปดูกันว่าไอ้สวะนั่นกลับมาทำไม
ไป นี่คือไอ้สวะก้องภพเหรอ
ใช่เขาล่ะครับ
นี่เขาทำไมเขากลายเป็นแบบนี้
แม่ลืมแล้วเหรอพี่เคยบอกว่าพอพวกเขาหย่ากันจะให้เงินเขา5 ล้านไอ้เวรนี่คงได้เงินไปแล้ว
แกยังจะมาทำอะไรอีก
ผมมาเอาของของผม ไม่
ขยะเน่าๆพวกนั้นอยู่นี่หมดแล้วแต่ถ้าแกจะเอากลับไปต้องเอาเงิน5 ล้านคืนมาก่อน
5 ล้านเหรอ5 ล้านอะไร
แกจะตีมึนอะไรพี่ฉันบอกแล้วแค่พวกแกหย่ากันก็จะให้เงินแก5 ล้านถึงพี่จะรับปากแต่พวกฉันไม่ได้รับปาก
เธอบอกว่าจะให้แต่ผมไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาแกคิดว่าฉันจะเชื่อไหม
จะเชื่อไหมก็แล้วแต่แต่ถามพี่สาวนายก็ได้
ถามเธอเหรอทำไมฉันต้องไปถามเธอด้วย ถ้าแกไม่ได้เอาเงิน5 ล้านนั่น เสื้อผ้าบนตัวแกจะมาจากที่ไหนล่ะ หรือแกจะบอกว่า แกซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัล5 ล้านน่ะฮะ
เสื้อผ้านี่เพื่อนฉันเป็นคนให้มา
แกเห็นฉันโง่เหรอ แกมีเพื่อนที่ไหนกันคิดว่าฉันไม่รู้เหรอถ้าแกมีเพื่อนแบบนี้จริง แกจะต้องไปเปิดร้านแผงลอยหลอกลวงคนเหรอ
ก้องภพนายอย่าว่าเราใจร้ายเลยนายเองไร้น้ำยาฮะ นายดูการด่าสิตอนนี้เธอเป็นถึงประธานกลุ่มบริษัทเลิศทรัพย์กรุ๊ปอีกเดี๋ยวก็จะคุยโครงการมูลค่า500 ล้านได้แล้ว ระยะห่างระหว่างพวกเธอมันใหญ่เกินไปจริงๆหวังว่านายจะเข้าใจนะการที่นายอยู่ข้างกายเธอก็รังแต่จะฉุดรั้งเธอฉุดรั้งตระกูลเลิศทรัพย์ทั้งตระกูลเลย
โครงการมูลค่ากว่า500 ล้าน ถ้าไม่ใช่เพราะฉันจะเอาโครงการมูลค่า500 ล้านมาจากไหนตามที่คุณปรารถนา ผมออกจากตระกูลเลิศทรัพย์แล้ว ผมแค่ต้องการของของผมคืน
นายเป็นผู้ชายเกาะผู้หญิงกินไม่อายบ้างหรือไงแล้วอีกอย่าง นายหย่ากับการดาไปแล้วยังเอาเงินการดาไป5 ล้านไม่เกรงใจกันบ้างเลยหรือไง
ผมบอกแล้วว่าไม่ได้เอา
ฉันไม่เชื่อถ้านายไม่ได้เอานายจะเอาเงินจากไหนไปซื้อเสื้อผ้าดีๆแบบนี้แถมยังทำอะไรเนี่ยทรงผมเวอร์วังอลังการแบบนี้ฮะนี่นายคงกำลังอวดพวกเราอยู่ละสิ
เสื้อผ้าของเขาฉันซื้อเอง ทรงผมฉันก็เป็นคนสั่งให้ทำ มีปัญหาอะไรไหมคะ
หืม
แต่ว่าเนี่ย ฉันไม่ใช่เพื่อนของเขา ฉันเป็นภรรยาคนปัจจุบัน ต่างหาก
เธอ
เธอเป็นใครกันน่ะ
สุภานิดา เป็นภรรยาคนปัจจุบันของก้องภพ
เป็นคุณหนูสามตระกูลสุภกรเชียวเหรอ
ดีนี่ก้องภพฉันคงประเมินแกต่ำเกินไปฮะเพิ่งจะหย่ากับการดาแท้ๆไปหานางผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนี้มาได้แล้วความสามารถอื่นไม่มีแต่ความสามารถในการดึงดูดผู้หญิงเก่งมากเลยนี่
พูดจาให้เกียรติหน่อยสิ ถ้าไม่ได้เห็นแก่ที่คุณเป็นแม่ยายเก่าของสามีฉัน ฉันได้ตบปากคุณแน่
แกจะตบฉันงั้นเหรอนางแพทย์สยานี่แกคงจะแอบคบกับลูกเขยฉันมานานแล้วใช่ไหมฮะ แกจะตบฉันอย่างนั้นเหรอฮะฉันอยู่นี่ไงมาสิตบฉันเลยสิฉันจะดูสิแกจะตบฉันยังไง
แม่
แกกล้าตบฉันเหรอกายมันตบแม่ของแกแกจะดูอยู่เฉยๆอย่างนี้เหรอ
แม่ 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 เธอคือสุพนิดานะ
ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะชื่อว่านิดาหรือว่านิดา แกไปเลย ไปตบเธอให้แม่ตบหน้าเธอให้เละเลยฉันจะดูซิว่าต่อไปเธอจะกล้าไปอ่อยสามีคนอื่นอีกไหม
แม่ครับเธอคือคุณหนูสามตระกูลสุภกร
ฉันไม่สนหรอกว่าเป็นคุณหนูตระกูลสุภกรไหน ตระกูลสุภกรไหนนะ
เมืองเหมันมีตระกูลสุภกรไหนอีกต้องเป็นตระกูลสุภกรจากทางใต้อยู่แล้ว
ฮะ อุ๊ย ยี่ทำไมไม่บอก คือว่าคุณสุพนิดาคุณดูสิทำไมคุณถึงไปคบกับ ไอ้คนไร้ค่านี่ได้ล่ะคะ
คุณด่าฉันฉันทนได้ แต่ว่ามาว่าสามีฉันเป็นคนไร้ค่าฉันไม่ยอม
คุณสุพนิดา ผมคิดว่าคุณอาจเข้าใจผิด เขาเป็นคนไร้ค่าคนหนึ่ง
เออใช่ใช่เออ
วันๆเอาแต่ตั้งแผงลอยเป็นหมอดูหลอกพวกคนเฒ่าคนแก่ อยู่ในบ้านตระกูลเลิศทรัพย์เกาะภรรยากินมา3 ปีไม่มีอะไร คุณถูกเขาหลอกหรือเปล่าฮะ
นั่นเป็นเพราะพวกคุณมีตาไร้แวว ในสายตาพวกคุณเขาอาจเป็นแค่คนไร้ค่าแต่ในสายตาฉัน เขาเป็นของล้ำค่า
คือแต่ว่า เขาเอาเงินจากการดาไป5 ล้านบาทนะไม่ควรจะคืนให้พวกเราเหรอคะ